ไม่ใช่แค่การสอนแต่เป็นเป็นการแนะแนว เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคืองานที่เราทำอยู่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยอะจากการที่แค่สอนพิเศษ ชื่อครูกิฟต์นะคะ ดรพรทิพย์ชัยธนพัฒน์ค่ะ เรียนจบวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลทั้งปริญญาตรีปริญญาโทค่ะ เอกในเรื่องของการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ ส่วนปริญญาเอกก็เรียนที่วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เอกในเรื่องของการจัดการค่ะ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการค่ะ แล้วก็เป็นผู้บริหาร The Advisor Academy ค่ะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาเปิด The Advisor Academy นะคะ กิฟเป็นติวเตอร์มาก่อน ก็คือเคยสอนตามร้านกาแฟตามบ้านนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มสอนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีตอนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย และพอเริ่มสอนมาเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบสิ่งสิ่งนี้มากนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบหก แหละที่สอนมาค่ะ แล้วก็พอเรียนจบตอนอายุ ยี่สิบ ก็เลยมาเปิดสถาบันที่ชื่อว่า The Advisor Academy ค่ะ ปีนี้ The Advisor ก็ครบ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ตอนแรกที่เริ่มสอนพิเศษเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเพราะว่าอยากหารายได้เสริมนะคะ อยากหาค่าขนมแล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วยตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วพอเริ่มสอนไปเรื่อยๆ ก็มีเด็กแนะนำให้เพื่อนมาเรียนก็ทำให้เราเนี่ยมีนักเรียนเรียนกับเรามาตลอดแบบต่อเนื่อง พอเรียนจบก็เลยรู้สึกว่าเออเราเนี่ยอยากออกมาเปิดสถาบันเป็นของตัวเอง เพราะว่าเราเนี่ยชอบการสอนพิเศษค่ะ The Advisor จริงๆอ่ะตอนแรกไม่ได้ชื่อ The Advisor นะ จริงๆ ชื่อว่า The Next Page Institute นะคะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวมากเลยแล้วมันเรียกยากมาก ก็เลยเปลี่ยนค่ะเป็น The Advisor สาเหตุที่ชื่อ The Advisor เป็นเพราะว่าคือส่วนตัวกิฟเองอ่ะชอบการเรียนให้ได้เกรด A คืออยากเรียนยังไงก็ได้ให้ A เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะมีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งอยากให้มันเริ่มต้นที่ตัว A เพราะว่าเป็นเกรดที่เราแบบตั้งเป้าไว้ตลอดเวลาที่เราเรียนนะคะ เราก็ list มาว่าอะไรคำอะไรบ้างที่มีความหมายที่ดีเกี่ยวกับการศึกษาและเริ่มต้นด้วยตัว A เราก็มาเจอคำว่า Advisor กิฟเลยรู้สึกว่าชื่อเนี้ยมันมีเสน่ห์ จริงๆเลือกสอนที่สยามเพราะว่าตอนที่ยังเป็นนักศึกษาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการสอนที่สยามสะดวกที่สุดสำหรับนักเรียนก็คือเดินทางโดย บี ที เอส แล้วก็เด็กนักเรียนถึงแม้ว่าบ้านเขาจะอยู่คนละทิศคนละทาง แต่ถ้าเรานัดเขาให้มาที่สยามอ่ะทุกคนสามารถมาได้ มันเหมือนแบบตรงกลางใจกลางเมืองและเป็นที่ที่ทุกคนเขาอยากมาทำให้เห็นว่าเออจริงๆ location เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะเริ่มธุรกิจแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าต้องเป็นที่สยามนี่แหละ แต่จะบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้เป็นที่สวยหรูแบบที่ทุกคนคิดนะ จุดเริ่มต้นของ The Advisor เนี่ยเริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆ เพียงแค่ประมาณ สิบหก ตารางเมตร ในชั้นที่เขาแบ่งจากลานจอดรถเพื่อมาให้เช่าเป็นโรงเรียนสอนที่สยามกิจ ตอนนั้นคือเป็นห้องเรียนเล็กๆ แล้วก็วางโต๊ะได้ประมาณสักไม่ถึง สิบ โต๊ะค่ะ น่าจะประมาณ ห้าหก โต๊ะก็คือเต็มแล้วนะคะ ไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีอะไร เราเอาแค่โต๊ะมาตั้งข้างหน้าพื้นที่ที่ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็คือทำแบบนั้นแบบง่ายๆเลย เพราะว่าก็เราก็ยังไม่มีทุน แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ work ด้วยหรือเปล่า เราก็เริ่มทำไปเท่าที่เราทำได้ แต่พอธุรกิจเริ่มดีขึ้น เราก็ได้ย้ายจากที่เดิมไปที่อาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหกนะ ตอนนั้นจริงๆก็ยังไม่ได้สวยหรูเหมือนกัน หมายความว่ายังไงดีอ่ะ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีโรงเรียนสอนพิเศษ เพราะว่าเราไม่มีหน้าร้าน หมายความว่าหน้าร้านของเรามันไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่ง เราต้องขึ้นบันไดขึ้นไป ไม่ใช่ชั้นสองเลยนะ ชั้นสาม ถึงจะเจอโรงเรียนของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง แล้วก็น้องๆทุกคนมากๆ ที่แบบไว้วางใจเลือกเรียนที่ The Advisor ทั้งๆที่ตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้ดูน่าเชื่อถือ เพราะว่าด้วยสถานที่มันไม่ได้สวยหรูอะแต่ด้วยความที่เราแบบว่าดูแลนักเรียนอย่างดี เรามีคุณครูที่เชี่ยวชาญ และเราก็ทำให้เด็กๆหลายๆคนประสบความสำเร็จนะคะ ทำให้มีคนแนะนำปากต่อปาก ทำให้เราเติบโตมาจนได้ทุกวันนี้ค่ะ ตอนเริ่มเนี่ยต้องบอกว่านักเรียนของเราเนี่ยไม่ได้มีเยอะมาก กลุ่มแรกที่เราสอนเนี่ยมีแค่ สามสี่ คนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็น ห้า คน หก คน แล้วค่อยๆขยายไป ในส่วนของครูเราก็มีครูไม่กี่คนค่ะ ตอนแรกก็จากแบบ สอง คน สาม คนค่ะ แล้วตอนนี้ก็ขยายมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เราก็ช่วยนักเรียนมากกว่า สามพัน คนนะคะ ให้เข้ามหาวิทยาลัยในฝันได้ แล้วก็ตอนนี้ครูในทีมของเราก็มีมากกว่า สามสิบ คนแล้วค่ะ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วกิฟเนี่ยสอบ ไอ จี ซี เอส อี มาก่อน แล้วก็สอบเข้า เอ็ม ยู ไอ ซี มาก่อน แล้วก็เคยสอน ไอ เอลส์ มาก่อน ทำให้จุดประสงค์ของการเปิด The Advisor จริงๆ ตอนแรกเนี่ย เปิดมาเพื่อสอน ไอ จี ซี เอส อี เอ็ม ยู ไอ ซี แล้วก็ ไอ เอลส์ แต่เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยการสอบ GED เป็นที่นิยมมากๆ เราก็เลยเริ่มศึกษาในส่วนของการสอบ GED ทำให้กิฟเนี่ยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เด็กช่วงนั้นก็คือจบไวกับ ไอ จี ซี เอส อี แน่นอน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าค่าสอบกับค่าเรียนก็จะราคาย่อมเยากว่า ทำให้เรามาจับตลาดกลุ่มคอร์ส GED สิ่งที่ประทับใจกับการสอนกับการเปิด The Advisor คือตอนที่เวลาเราไปงานรับปริญญาของน้อง แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเราจะไปหาแหละ เออ แต่พอเราไปหาเขาแล้วเขาบอกว่า เออ เขาขอบคุณนะ เขามีวันนี้ได้เพราะเรา เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย คืองานที่เราทำอยู่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยอะ มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดอะ จากการที่แค่สอนพิเศษ เพราะว่าวันรับปริญญาเนี่ยมันเหมือนวันที่ทุกคนแสดงความยินดีกับน้อง แล้วพอเราไปผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่น้องเขาไปร่วมแสดงความยินดีในงานวันนั้น แล้วพอมีเราไปอยู่ด้วยอะ เขาก็แบบนี่ไงพี่คนนี้ไง จบได้เพราะพี่คนนี้ขอบคุณมากๆเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เราทำมันมีคุณค่ากับคน คนเขาเห็นสิ่งที่เราทำแล้วเขาได้ไปต่อ เขาได้ไปอีกเลเวลหนึ่งของชีวิตเขามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเขาค่ะ สิบเอ็ด ปีผ่านไปแต่เรายังอยู่สยามสแควร์เหมือนเดิม เราอาจจะย้ายที่แต่เวลามีเด็กเก่าๆที่เขาแวะมาสยามแล้วเขากลับมาเยี่ยมอ่ะเรารู้สึกว่าเออเขายังนึกถึงเราเออยังกลับมาหากลับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ยังแบบมันไม่เหมือนธุรกิจทั่วไปที่ว่าซื้อมาขายไปแล้วก็เป็นลูกค้าแล้วก็จากกัน แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรายังเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน มันเป็น relationship ที่มีความหมายอะค่ะ The Advisor เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งที่เราเห็นเขามาตั้งแต่คลานเดินยังไม่ได้ จนพอเขาเริ่มเดินได้ เขาเริ่มแข็งแรง ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นช่วงวัยรุ่นวัยทำงานของ The Advisor คือทำให้เราเห็นการเติบโตของธุรกิจที่เราเริ่มมา จริงๆจะบอกว่าภูมิใจในธุรกิจนี้มาก เพราะว่ามันมีประโยชน์กับผู้คน และในขณะเดียวกันมันได้ช่วยตัวกิฟเองอะให้ได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และก็ทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น จากการเปิด The Advisor ค่ะ เปลี่ยนไปมากค่ะ เพราะว่าพอเราเติบโตขึ้นเราก็ทำงานมีความเป็น professional มากขึ้น มีระบบมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้น มีความสะดวกสบายให้กับนักเรียนผู้ปกครองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เรียนหรือว่าในเรื่องของ service ที่เราก็มีการ training ให้กับพนักงาน แล้วก็ในส่วนของคุณครูก็มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น จากที่เราได้คัดสรรคุณครูอย่างละเอียด แล้วก็เรียกว่าหลังจากการคัดสรรเราก็จะมีการ training คุณครูด้วย ส่วนตัวเป็นคนชอบการเรียนอยู่แล้ว แล้วพอกิฟได้มีโอกาสไปเรียนหลายๆศาสตร์หลายๆการอบรมสัมมนา ก็เลยเห็นว่ามันมีความสำคัญของการเรียนนอกห้องที่สามารถช่วยส่งเสริมให้คุณครูได้ เช่นศาสตร์นพลักษ์ การรู้จักตนเอง การเข้าใจผู้อื่น ทำให้คุณครูเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้น ทำให้เข้าใจนักเรียนมากขึ้น ทำให้รู้ว่าจริงๆคนมีหลายประเภทนะ ทำให้เขาใจเย็นกับนักเรียนที่เขากำลังจะสอนมากขึ้น เพราะว่าจริงๆการที่เราดีลกับมนุษย์ มนุษย์มันมีความละเอียดอ่อนที่จะต้องเข้าใจและยิ่งเราดีลกับเด็กเนาะ แล้วพอถ้ามันไม่เข้าใจเด็กอะจะสอนไม่ได้ คือถึงแม้ว่าครูจะเก่งนะ แต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้เด็กเข้าใจได้ มันเลยทำให้ยากต่อการเข้าใจ คือครูก็สื่อสารในสไตล์ของครู เด็กเขาก็รับหูฟังในสไตล์ของเด็ก แต่กลายเป็นว่าสารนั้นมันไม่ได้ส่งผ่านไปถึงเด็ก อันนี้เป็นสิ่งที่กิฟให้ความสำคัญมากๆ คือการที่เราจะพูดกับเด็กให้เขา เปิดใจเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาก่อน กิฟเลยให้มีการ training กับคุณครูทุกคนไม่ว่าจะเป็นศาสตร์นพลักษ์นะคะ แล้วก็ก็จะมี training อื่นๆ ที่ไม่ใช่ soft skill เหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของ facilitation ก็ทำให้คลาสเรียนไม่ใช่เหมือนคลาสเรียน หมายความว่าทำให้คลาสเรียนมันมีความสนุกสนาน เอาสื่อต่างๆมาใช้ เอากลยุทธ์ต่างๆมาใช้นะคะ เพื่อให้การเรียนในคลาสกลุ่มเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้น ปัจจุบัน The Advisor Academy นะคะ ก็เปิดสอนคอร์ส GED IELTS เอส เอ ที ไอ จี ซี เอส อี ตอนนี้ก็จะมีคอร์สใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือ เอ็ม ยู ไอ ดี เอส ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคอร์สอื่นๆเพิ่มขึ้นมาในอนาคตค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมาก ๆ ที่ไว้วางใจเลือกเรียนที่ The Advisor Academy นะ ก็จริง ๆ The Advisor จะไม่มีวันนี้เลย ถ้าไม่มีน้อง ๆ ทุกคนที่ผ่านมา ตัวพี่กิฟเองก็จะไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้ความไว้วางใจทั้งจากน้อง ๆ แล้วก็ผู้ปกครอง สถาบันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สวยหรู อาจจะไม่ได้อยู่บนห้าง อาจจะไม่ได้มีหน้าร้าน อาจจะเป็นสถาบันที่มีทางเข้าเล็ก ๆ ทางขึ้นบันไดเล็ก ๆ แคบ ๆ ห้องเรียนเล็ก ๆ แต่สามารถทำให้น้อง ๆ ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณจากหัวใจเลยค่ะ สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจอยากมาเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส GED IELTS เอส เอ ที ไอ จี ซี เอส อี นะคะ ก็สามารถมาเรียนได้นะคะที่ The Advisor Academy นะคะ at Y School Thailand นะคะ ตอนนี้โรงเรียนเราสวยมากนะคะ มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ มีทั้งทีวีจอใหญ่นะคะ โต๊ะเรียนกว้างๆ มีขนมให้กินนะคะ มีน้ำดื่ม มีที่นั่งพักคอยนะ ก็คือเตรียมไว้ให้สำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคะ ได้ enjoy เรียนได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็ได้ความรู้กลับไป เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยในฝันกันอย่างง่ายๆค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักการสอบ GED หรือยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าที่ไหนดี จะเรียนต่อคณะอะไรดีนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาที่ The Advisor Academy ก่อนได้นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาน้องๆทุกคนค่ะ เข้ามาได้ที่ Y School Thailand นะคะ อยู่ที่ชั้น สิบสี่ อาคารสยามสเคปค่ะ